โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมตั้งใจจะขับทางไกลนะเนี่ยสิบชั่วโมงนะครับหกร้อยกิโลนะครับผมไปที่จังหวัดหนองคายแต่เอารถไปจอดนะผมตั้งใจจะไปที่เวียงจันทน์นะครับผม วันนี้ก็เป็นเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับผมจริงๆนี่ผมออกช้าหน่อยนะผมตั้งใจออกหกโมงตรงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้าน น้ำมันเต็มถังนะเต็มถังผมเพิ่งเติมไปอีกสามร้อยตอนแรกมันเหลือสัก สามสี่ ขีดผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่าเออเดี๋ยวเราต้องเซตเดี๋ยวนะ reset trip กัน โอเค แล้วเดี๋ยว มาดูกันนะครับผมจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันระหว่างขับได้เลยครับ โอเคครับเราก็ออกมา อยู่บนถนนเส้น ตัดใหม่นะข้างหลังนะ เส้นที่คุ้นเคยนะครับผมก็เพิ่งจะเริ่มออกนะหกโมงตอนนี้หกโมงสิบเก้านะครับ อากาศตอนนี้ก็กำลังสบายนะครับไม่ได้เย็นแบบเย็นอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้ร้อนนะผมว่าตอนนี้เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีขึ้นนะครับผม ก็เลยเป็นเหตุผลว่าผมอยากจะเอารถออกมาขับไกลๆเนาะ ซึ่งตอนแรกอะมัน ผมก็ลังเลมากเลยว่าจะเอาสักเก้าร้อยมาตอนแรกเพราะว่ารอบนี้คือผมก็จะไปลาวแหละที่ผมเคยไปปีที่แล้วเนาะเอาคันเนี้ยที่ผมออกมาเพื่อไปลาวนะปีที่แล้วอ่ะ แต่ว่า ตอนแรกผมก็เลยลังเลว่าเอ๊ะหรือว่าจะเอา แซด เก้าร้อยไปเพราะว่าผมวิ่งในเมืองนะครับรอบนี้เพราะว่าผมรอบนี้ผมไม่ได้เอาคันเนี้ยข้ามไปที่ลาวนะครับ ก็คือจะขับไปแค่ด่านหนองคายแล้วก็ จอดรถทิ้งไว้นะครับแล้วก็ ข้ามไป ก็เลยไม่ได้จะเอาเอ่อรถคันนี้ไปก็เลยคิดว่าเออตอนแรกเอา แซด เก้าร้อยไปดีไหมนะเพราะว่าถ้าวิ่งในประเทศเราก็โอเคนะแต่ มันก็จะติดในเรื่องของเอ่อสัมภาระเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดกงติดกล่องอะไรในเอ่อ ในส่วนของเอ่อ แซด เก้าร้อยและทีนี้แต่คันนี้ผมก็เพิ่งไปติดกล่องมานะครับเป็นกล่องห้าสิบห้าลิตรนะ ของเอ่อเวียมอเตอร์นะครับผม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ติดแหละจริงๆไม่ติดอ่ะผมใช้อะไรนะผมเป็นคนที่เอ่อใช้แค่ใต้เบาะผมก็โอเคแล้วนะก็อยู่ได้นะ เพราะว่าจริงๆใต้เบาะมันมันเยอะมันมันพื้นที่มันค่อนข้างจุมากนะครับ แต่ทีนี้ผมรู้สึกเออไปติดแล้วมันก็ใช้สะดวกดีนะเพราะว่า เราสามารถเก็บของไว้แล้วก็ล็อกไว้อะไรได้นะครับมันก็สะดวกดีนะผมก็เลยเออตัดสินใจติดนะครับ แต่จริงๆมันก็ควรจะติดแหละรถมาทรงนี้แล้วมันก็ต้องติดนะครับซึ่งจริงๆก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ติดกันนะจริงๆผมก็นั่นแหละเห็นทุกคนติดแล้วผมก็เอออยากได้บ้างวะ ก็เลยตัดสินใจติดนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนแรกตั้งแต่ตอนปีที่แล้วที่ผมซื้อคันนี้ ไว้ไปที่ลาวอ่ะกะว่ากลับมาแล้วจะขายเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้ขับเลยเพราะจริงไมล์มันอ่ะไมล์มันยังอยู่ที่หลายพันสามพันสี่ร้อยโลเลยอยู่เลยนะครับปีหนึ่งก็คือขับแค่ทริปเดียวแหละทริปนี้ก็จะเป็นอีกทริปหนึ่งที่มันน่าจะเพิ่มจำนวนเอ่อไมล์ให้รถผมนะครับ ซึ่งในชีวิตในชีวิตประจำวันผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะแต่พอมาเจอแบบเออได้ขับไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยโอ้โหตรงจุดประสงค์ของรถคันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ประมาณนี้เนาะช่วงเช้าก็ยังไม่มีอะไรมากครับผม เราก็ต้องออกจากกรุงเทพก่อนนะครับอากาศช่วงเช้าก็สบายๆแต่ว่า ก็จะ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บรถมันจะเยอะหรือเปล่าเพราะว่าเราออกมามันยังเป็นวันที่ทุกคนทำงานนะครับ พอเป็นวันที่ทุกคนทำงานก็เนี่ยจริงๆผมเลยบอกว่าผมตั้งใจอยากจะเออเขาเรียกนะออก ออกเร็วกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าอยากจะหนีความวุ่นวายและรถติดในกรุงเทพนะครับแต่ว่า ก็ ออกช้านิดนึง ออกหกโมงกว่าๆเกือบหกโมงครึ่งนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้เอ่อผิดจากเวลาที่เรา คำนวณไว้สักเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะเราต้องอ๋อขึ้นตรงนี้ต่อแล้ว โอเคผมก็ไม่ค่อยชินทางเหมือนที่บอกนะคะที่เรา แซด เก้าร้อยมาทางนี้ก็ยังไม่ชินงานที่แล้วอยู่ข้างล่างแล้วเลี้ยวขวารอบนี้ต้องขึ้นโอเค โอเคครับงั้นก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายาม ถ่ายเป็นระยะระยะเนาะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า ถึงตรงไหนอะไรยังไงแล้วเพราะว่าตรงนี้ก็ยังเป็นกรุงเทพนะก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เพิ่งจอดมาได้ประมาณเกือบๆห้าสิบกิโลนะครับ แต่บอกตรงว่าปวดฉี่แล้ว <laughs> เพราะว่าผมกินน้ำค่อนข้างเยอะนะหลังตื่นนอน กินกาแฟไปสักหน่อยแล้วก็กินน้ำ แต่บรรยากาศดีครับ อากาศกำลังเย็นสบาย แสงแดดยามเช้าสวยงามครับผม แต่แถวนี้รถบรรทุกโอ้ควันดำ การที่เราจะขับมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเป็น biker นี่ก็ต้อง เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ โอ้จะได้แซงไหมนะจ๊ะ บางช่วงก็ต้องค่อยๆขับไปนะครับ แต่ช่วงไหนแซงได้ผมก็พยายามแซงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะวิ่ง เอ่อขนานกับรถใหญ่แล้วก็ อยู่ข้างหลังนะครับ รถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกว่าเยอะมากเลยแหละ ด้วยความที่ไม่ค่อยได้ใช้เส้นทางนี้ก็จะ ไม่ค่อยคุ้นชิน แต่อากาศยามเช้าดีจริงๆ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้นนะผมตื่นมาวันแปดโมงนะครับโดยปกติ ผมว่าช่วงเวลาที่สบายๆมากๆตอนเช้าก็จะเป็นช่วงเวลาสักหกโมงถึงเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าแปดโมงเนี่ยแดดจะเริ่มออกระดับหนึ่งละ เออ ตอนเช้าเนี่ยมันสบายดีจริงๆครับ โอเคก็เดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวคงเอ่อวิ่งกันอีกสักพักนึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมคงแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อยนะครับ โอ้ในที่สุดก็เจอปั๊มมาทุกคน ปวดฉี่มาก แบบตอนนี้อั้นแบบอั้นฉี่สุดๆอะเจอทางขรุขระมาตลอดทางแล้วแบบ โอ้โห ปวดแบบ ปวดแบบ บอกไม่ถูก เอาเฮีย เอาแต่พูดเลยเลยเลยเข้าทางนี้ เชียเกือบ โอ้ปวดฉี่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 เออห้องน้ำอยู่ตรงนู้น โอ้เจอทางขรุขระตลอดทางผมแบบอั้นฉี่มากมันยิ่งกระตุ้นนึกออกปะแบบตึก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 โอเคขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนทุกคน
โอเค เชี่ยงานเข้าแล้วทุกคน ไอ้ข้างหลังมันแตก ผมใส่หมวกกันน็อกเข้าไปเอ่อใต้ ไอ้เบาะรถใช่ป่ะแล้วกดลงไปอ่ะให้มันอยู่อ่ะมันค่อนข้างฟิตอ่ะมันแน่นอ่ะ ผมเพิ่งรู้เชี่ยแม่ง ดันข้างหลังแตกเลย เดี๋ยวต้องซ่อมละโอ้โหหยาบจัด โอเคผมลองใส่กาวตาช้างละจริงๆแม่งหลุดมารอบนึงด้วยนะ แต่ว่าผมก็ว่าทำไมมันแตกวะตอนแรกเพราะว่าผมใส่หมวกกันน็อกใต้เบาะนี่เอง กดเข้าไป ดังปักเลย มันเคยแตกมาแล้วถ้าจะเห็นรอยผมเคยทากาวแล้วแต่มันแตกตอนแรกไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ รอบนี้คือหลุดทั้งแผงเพราะว่าผมกดเข้าไปโอ้โหเชี่ยเพิ่งรู้เนี่ย ใครใช้ X-Lite แปดศูนย์สาม หรืออะไรที่มันข้างใต้ยาวๆนี้ก็ต้องระวังนะครับใต้เบาะ ADV นะ กดเข้าไปเต็มที่เลย คือตอนแรกกดแล้วมันแบบปิดไม่มันไม่เขามันไม่มันไม่แบบ ลุ่มหลวมพอไอ้สบายๆอ่ะมันแน่นๆอ่ะแล้วผมก็กดเบาะลงไปให้มันล็อกไงดัง ดังปักโอ้โหเชี่ย เปิดออกมา รู้เรื่องเลย แต่กาวตาช้างน่าช่วยได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อชิ้นส่วนที่ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ใช่ชิ้นส่วนที่มันหนักๆอ่ะเป็นแค่พลาสติก จริงๆนี่ งานเข้าเลย โอเคตอนนี้ก็กำลังจะออกจากอยุธยานะครับ อยู่แบบคาบเกี่ยวนะ มาเจออันนี้ซะก่อนเพราะลงมาเข้าห้องน้ำเก็บหมวกไว้ใต้เบาะนะครับ กลับมาที่รถหยิบหมวกมาโอ้โหห้อยตรงเตงเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็กลับไปบนถนนต่อนะครับ
โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ จังหวัดสระบุรีแล้วนะครับผม จริงๆเมื่อกี้ก็อยู่ตรงคาบเกี่ยวแหละสระบุรีอยุธยานะ เสียเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ กับการ ซ่อมนะครับ ไอ้อะไรนะไม่รู้จะเรียกอะไรไอ้ข้างหลังข้างใต้หมวกอะ เสียเวลาไปสักพักเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้มีความรีบร้อนอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็ขับรถไปเรื่อยๆครับเน้นความปลอดภัยดีกว่านะ โอเค เราก็ยังตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับตามแผนที่เราบอกอีก แปดชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะเกือบเกือบเก้าชั่วโมงนะครับ ก็คงต้องยิงยาวเรื่อยๆครับผม ก็หวังว่าจะถึงที่นู่นไม่ช้าจนเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนะครับแดดก็เริ่มออกแล้วครับความเย็นสบายก็จะลดน้อยลงไปหน่อยแต่ว่าเราขับ ยาวๆนะครับ มีลมก็ไม่ได้แย่นะครับ ขับช่วงนี้ก็ยังดีกว่าช่วงหน้าร้อนนะครับช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือ จะเป็นลมร้อนๆหน่อยแต่ผมว่าตอนนี้อากาศก็โอเคนะครับแต่เมื่อกี้พอ อยู่ที่ปั๊มสักพักก็ ไอ้นี่เนาะเหงื่อออกอยู่นะ <laughs> สิบโมงสิบเก้า โอ้ยถนน เนี่ยจริงๆนี่ก็เป็นทริปแรกนะที่ผมมาคนเดียวนะครับ เพราะปกติเออถ้ามีจริงๆก็ไม่ค่อยได้ไปทริปหรอกแต่ถ้าไปก็คือจะไปกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อนสนิทผม คนที่ผมไปลาวด้วยแหละ อันนี้ก็คุยไว้อยู่ว่าเดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีไปที่ไหนบ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคุยเอ้ยที่พูดกับไอ้นี่จะได้ยินเสียงเพลงก็ผมเปิดเพลงไปด้วยนะ ระยะทางเราเหลืออีก สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ โดยประมาณจากหน้าจอ จี พี เอส นะครับ จาก Google Map นะ หก ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ ผมก็เลือกที่จะออกมาเที่ยวก็เป็นช่วงที่ยังไม่ คือมันก่อนปีใหม่แหละ แต่ว่ามันก็ยังกลางๆเดือนอยู่นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้ามาในช่วงแบบว่า เอ่อ สิ้นปีเลยจริงๆอะว่าก่อนปีใหม่แวบเดียวจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกคนจะเยอะนะ ผมไม่ค่อยชอบเที่ยวตอนที่แบบคนออกมาเยอะนะ เพราะว่ารถมันเยอะ แล้วก็ที่พักอะไรก็จะแบบจองยากนะครับ ราคาสูงด้วยนะ ผมรู้สึกว่าถ้าไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวช่วงที่แบบคนไม่เยอะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าผมไม่ชอบแบบ ผมไม่ชอบคนเยอะๆอะ อย่างเช่น เอ่อ ไปอะไรนะเนี่ย ออกทงออกทริปหรือขับรถไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมก็ชอบไปกับเพื่อนที่ผมสนิทจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยแบบว่า เอ่อ ชอบไปแบบกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ย คือใครชอบอันนี้ก็ ก็ไม่ ไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรนะ แต่ว่า อุ้ยทำไมมันใส่ทรายงั้นนะ ขอแซงก่อนแล้วกันเฮียกลัวปะ ก็เพราะว่าผมชอบไปขับคนเดียวอะครับ หรือว่าแบบไปกับกลุ่มเล็กๆที่สนิทกัน เพราะว่ามัน มันสบายกว่านะ บางทีเราอยากจะพักเนี่ย ผมพักนานนะ ผมก็แบบนั่งกินกาแฟชิวๆนะครับ นั่งกินกาแฟชิวๆไป นั่งเล่นไถมือถือไป แล้วอะไรนะพร้อมก็ค่อยออก บางทีถ้าไปกับคนอื่นเนี้ยเราก็เกรงใจเขาอะนะครับ ถ้าเราไม่สนิทด้วยใช่ไหม แล้วก็เวลาขับกันได้เยอะบางทีผมก็แบบเขาเรียกเก่งๆไง แต่มาอย่างเงี้ยเราก็แบบตามใจฉันละ เราอยากทำอะไรเราก็สบายๆนะครับ ตามตารางของเราชิวๆไป ผมว่ามันก็ดีกว่านะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบไปที่ที่แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะๆเท่าไหร่นะเอาจริงๆผมชอบแบบเวลาไปเที่ยวคือไปพักผ่อนอ่ะ ก็คือสบายๆไป หลังจากได้ขับคันนี้มาสักพักนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรู้ เอ่อ ผมใช้คันนี้ขับออกมา เอ่อ ทางไกลในถนนไทยนะ เพราะว่าครั้งเดียวที่ผมขับคันนี้ก็คือถนนประเทศลาวนะครับ ก็รู้สึกว่ารถก็ดีครับ อัตราเร่งโอเค คือเรียกว่าเพียงพอ เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ เรียกว่าเพียงพอนะ ผมก็บิดประมาณ ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อะ ประมาณนี้แหละ ร้อยกว่าๆ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถ้าขับต่ำกว่าร้อยเนี่ย มันก็จะได้ประมาณสัก สามสิบ กว่าโลลิตร เหมือนที่ผมเคยทำได้นะ เนี่ยตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ ร้อยยี่สิบ วิ่งเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยาวๆ ส่วนโช้คก็ขับไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า มันก็โอเคอะ ก็มีแข็งไหมก็อาจจะแข็งนิดหน่อยนะครับ ในบางช่วงเวลาเจอหลุมเจออะไรแต่ก็ไม่ได้ลำบาก เพราะว่า ปกติผมก็ขับใน แซด เก้าร้อยนะ ที่ใช้ก่อนหน้านี้มันก็รู้สึกว่าแข็งอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ถ้าเปลี่ยนโช้คนะ ผมว่าถ้าขับทางไกลบ่อยๆเปลี่ยนโช้คก็โอเคนะครับ หรือไม่ก็บางคนก็จะมีอะไรนะที่รองเบาะด้วยใช่ไหมเพื่อนผมมาซื้อที่รองเบาะมา แบบเป็นแผ่นรองเบาะเป็นเจลนั่งอะไรเงี้ยเออไปลองนั่งของเพื่อนโดยสบายวะ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ เพื่อนก็บอกให้ผมซื้อนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อตอนแรกเพราะผมรู้สึกว่าเออแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอเพราะว่าเบาะเดิมมันก็ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ผมรู้สึก แต่เริ่มเข้าใจได้แล้ว พอเราแบบว่า ขับนานๆเงี้ย อะไรที่มันอำนวยความสะดวกให้เราได้มันก็ดีนะผมว่า มันเริ่มเป็นการแบบพอแต่ง ADV อ่ะมันจะไม่เหมือนแต่งพวกรถสปอร์ต หรือรถ naked ตรงสปอร์ตแบบ แซด เก้าร้อยอะไรเงี้ย เพราะว่านั้นเราจะแต่งแบบแต่ง แต่งซิ่งแต่งสวยแต่งอะไรก็ว่าไปแต่งแรง อันนี้ผมรู้สึกสนุกกับการไอ้นี่ตรงที่ว่าดูของแต่งเพราะว่าอะไรมันเป็นของที่เราใช้งานอะเน้น functional อะเออก็แปลกใหม่ดีนะผมชอบนะสนุกดีนะครับ แบบว่าเราติดไปเนี่ยเราจะได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สนุกดีนะ ก็โอเคตอนนี้เราก็ยังอยู่โคราชนะ เดี๋ยวเรากำลังตรงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวถ้าออกจากโคราชหรืออะไรเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีแล้วกันเนาะ ก็คงตรงยาวๆเลยครับงานนี้เนี่ยมันบอกให้ตรงไปอีกสามสิบกว่าโลแล้วก็ตรงไปอีก ก็เดี๋ยวเจอกัน หลังจากออกจากโคราชนะครับ
อืม Oh my god โอ้ย V Power Soho โอเค รอบนี้ สี่ร้อย บาทพอดี แต่เป็น V Power นะครับ มันจำเป็นต้องเติมละ มันเหลือ สองสามขีดละ ขี้เกียจแบบขับขับไปแล้วกังวลนะครับ อยากจะขับต่อยาวๆก็เลยตัดสินใจเติมเลยแล้วกัน เติมวันนี้เสร็จเราก็ยิงยาวต่อนะครับ นี่ไม่ลงต่ำกว่าสี่ชั่วโมงสักทีนะ แต่เหลือ สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ก็โอเค ผมว่าน่าจะยิงยาวได้อีกสักพัก ตอนนี้ กำลังเข้าขอนแก่น แล้วก็อุดร แล้วก็หนองคายแล้ว โอเค
เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ขอนแก่นกันแล้วนะครับทุกคน ใช้เวลาสักพักเลยตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีนะครับ ถึงขอนแก่นแล้ว ยังต้องไปต่อฮะ ต้องไปอุดรต่อ แต่ก่อนจะมาถึงนี่ก็เมื่อยมือนะ เพราะว่า ตามทางก็จะมีการเอ่อทำถนนซ่อมถนนอยู่นะครับ ก็เป็นระยะทางหลายกิโลเลยที่เขาซ่อมเนี่ย บางจังหวะก็มันมีมันเหลือเลนเดียวครับ แล้วก็เอ่อจะเป็นในส่วนของ จะเป็นรถบรรทุกอะครับ ที่เขาวิ่งพอพี่รถบรรทุกเขาวิ่งเลนหนึ่งก็คือปิดเลย แล้วก็ต้องตามเขาไปยาวๆนะครับ ตรงที่เขาซ่อมก็จะเหนื่อยๆหน่อย มันมีช่วงที่ขับถนนไม่ดีนะครับ มือมันสั่นนานๆ มันก็จะเอ่อชาทีนี้เราก็ต้องพักหน่อย อะไรเงี้ย เข้าเมืองก็จะทำความเร็วได้ไม่มากนะครับ เจอไฟด้วย ก็ ติดอยู่ตรงนี้ตาม Google Map บอกว่า อีกสองชั่วโมงห้าสิบหกนาทีเกือบๆสามชั่วโมงนะครับ ก่อนจะถึงจุดหมายนะครับ ระยะทางที่เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ ก็ ขับต่อไปเรื่อยๆครับ หลังจากนี้เสร็จก็มุ่งหน้าสู่อุดรนะครับ อุดรเสร็จก็หนองคายแล้วนะครับ หวังว่าผมจะไปถึง เร็วหน่อยนะ เพราะว่าจะต้องเดินข้ามด่านไปนะครับ เดี๋ยวต้องไป เอ่อเขียนนู่นเขียนนี่นะครับ มันก็ไม่เชิงไปถึงแบบอะไรนะหนองคายแล้วเราเข้าโรงแรมแล้วเพราะเราต้องข้ามไปต่อ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยขยับหนึ่งแยกมาติดอีกหนึ่งแยกนะครับ มาถึงเซ็นทรัลแล้ว แค่แยกเดียวแหละ แต่แบบตรงนั้นติดไฟแดงนานมากก่อนแยกเซ็นทรัลแล้วมาเจอแยกนี้อีก เออผมอยากจะ เพราะผมก็ไม่เคยขับมานะ เห็นเขาบอกมีทางเลี่ยงเมืองนะครับ ที่วิ่งไปแล้วไม่ต้องผ่าเมืองก็ แต่ผมไปไม่เป็นนะ ก็เลยเอาทางตาม Google Map แล้วกันเน้นชัวร์เนาะ ประมาณนี้ ทำอะไรไม่ได้รอไฟแดง โอเคถึงหนองคายแล้วนะครับผม โอ้กว่าจะถึง ขับมานานมากตอนนี้ผมรู้สึกปวดหลังว่ะ ปวดแบบปวดมากเลยอ่ะ ผมได้ค้นพบตัวตนแล้วว่าผมแม่งไม่เหมาะกับการขับยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าปวดหลังมาก ปวดสุดๆโอ้ยขับอะไรวะเนี่ย โหอันตรายนะฮะเนี่ย โอ้เกือบชน เออถนนถนนถนน โอ้เขาทำใหม่นะครับ อีก เจ็ดจุดหก กิโลเมตรนะครับถึงเอ่อที่จอดนะ ที่ฝากรถเรียกว่าที่ฝากรถ ผมก็ไม่เคยไปนะครับคราวที่แล้วตอนที่มาถึงหนองคายนะครับเอ่อ ที่กลับมาจากลาว ก็วนๆวนๆอยู่แถวนั้นผมไปแค่พวกโลตัสอะไรแถวนั้นนะฮะหาข้าวกินเล็กน้อยไม่ได้อะไรมากนะครับ
โอเคอันนี้ผมก็ออกมาจาก ประเทศลาวนะครับเพิ่งข้ามด่านมา ตอนนี้พอดีไฟมันหายว่าตอนที่ผมขับมาถึงแล้วผมถ่ายตอนที่มาถึงที่จอดรถนะครับ อันนี้เป็นที่จอดเอ่อค้างคืนนะแนะนำมากๆเลยนะครับตรงนี้ พี่เขาใจดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ พอดีผมเสิร์ชเนี่ยเขียน เอ เอ ทัวร์เนี่ย คือจอดวันละห้าสิบบาทนะครับ ผมก็จอดไปนะ วันละห้าสิบบาทนะสำหรับมอไซค์รถยนต์ไม่แน่ใจนะละร้อยหนึ่งมั้งต่อวันนะ พี่เจ้าของเขาใจดีมากนะครับผมแนะนำนะครับใครมาหนองคายนะครับมาจอดตรงนี้ได้อยู่หน้าด่านเลยนะเดินไปก็ได้แต่เขามีเอ่อ รถตุ๊กๆไว้สำหรับ เอ่อเขาเรียกนะบริการรับส่งด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อที่เอ่อจังหวัด จริงๆผมก็จะขับกลับกรุงเทพเลยนะแต่ว่า วันนี้ออกช้าเนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะครับอาจจะแวะเอ่อโคราชนะ คิดว่าจะแวะโคราชนะครับจริงๆก็วันนี้ก็ประมาณนี้เพราะว่าอะไรไฟล์มันหายตอนที่ ถ่ายตอนมาถึงนะครับ ผมก็เลยโอเคอยากจะถ่ายตอนนี้เอ่อขาออกมานะอาจจะไม่ได้ถ่ายขากลับเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมขอสรุปเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ พอดีเออไฟล์มันหายจริงๆนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกอะผมอัดใช่ไหมพอไปถึงหนองคายตอนจะเข้าไปจอดรถนะครับที่ว่าเออเอาไว้ฝากรถค้างคืนเนาะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นประมาณคืนละห้าสิบบาทนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ
พี่ๆที่นั่นแล้วก็พี่เจ้าของดูแลดีมากนะครับผมแนะนำเลยนะครับผม แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะสำหรับในส่วนของค่าน้ำมันนะครับ ผมก็คำนวณออกมานะจริงๆอ่ะผมเติมไปเนี่ยไปกลับเนาะสาเอ่อรอบละสามครั้งนะครับหมายถึงว่าขาละสามครั้งนะไปกลับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรอบแรกเนี่ยผมสองร้อยแปดสิบนะขาไปนะครับกรุงเทพไปหนองคายรอบที่สองเนี่ยแพงหน่อยนะเพราะว่าผมไปเติม V-Power นะครับก็สี่ร้อยแล้วก็ ไปเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับสองร้อยแปดสิบนะครับ ตรงช่วงเอ่อหนองคายนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นมันก็แบบพอเราจอดค้างคืนมันก็ยังเต็มถังอยู่เนาะแล้วก็ขาออกมาเนี่ยขาจากหนองคายกลับกรุงเทพเนี่ยรอบแรกผมเติมสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยสองร้อยบาทนะครับแล้วก็รอบที่สามนะครับก่อนเข้ากรุงเทพเนี่ยก็สองร้อยห้าสิบนะครับผม ก็จะรวมเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยพอขากลับมาเนี่ยผมก็ต้องคิดในส่วนที่น้ำมันมันเหลือครึ่งถังเนาะเพราะว่าตอนผมออกจากกรุงเทพเนี่ยผมน้ำมันเต็มถังใช่ไหมแต่ตอนขากลับถึงบ้านแล้วเนี่ยน้ำน้ำน้ำมันอ่ะผมเหลือครึ่งถังนะผมก็คำนวณออกมามันประมาณสักสองร้อยสิบสามบาทนะครับ จากถังน้ำมันของ ADV ที่ผมกดดูมันก็ประมาณสิบเอ็ดลิตรกว่าเนาะ ก็คำนวณออกมาทั้งหมดค่าใช้จ่ายนะครับไปกลับนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับผมแต่ต้องย้ำนะครับว่าอันนี้คือมี V-Power ด้วยนะ ซึ่งถ้าไม่ได้เติม V-Power เพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยผมเติมเก้าสิบห้าโซฮอลเก้าสิบห้าเนาะผมก็คำนวณจากราคาน้ำมันวันนั้นนะครับผมก็จะเฉลี่ยประมาณนี้แหละผมว่านะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไปกลับซึ่งถ้าเราดูจากทริป A นะครับที่ผมได้กด เอ่อ record ไว้เนี่ย มันก็จะใช้ระยะกิโลนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับทั้งหมดนะตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับวันนั้นแล้วก็จนกลับบ้านนะครับผม ซึ่ง จะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบหก จุดเอ้ยไม่ใช่ใช้น้ำมันอยู่ ค่าเฉลี่ยน้ำมันที่ขึ้นตรงหน้าจอไปด้วยในทริป A เนี่ยจะกินอยู่เฉลี่ย ยี่สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยหารออกมาคำนวณออกมาแล้วมันก็จะตกประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับที่เราใช้น้ำมันไปทั้งหมดไปกลับนะครับ ซึ่งใน สี่สิบเจ็ด ลิตรเนี่ยอพอคำนวณ ค่าน้ำมันวันนั้นเนาะ ผมคำนวณเป็นวันที่ตีไปสิบสองนะผมกดดูวันที่สิบสองนะครับวันที่ไปอ่ะ ก็ ตกออกมาเป็น สามสิบหกจุดสามห้า บาทนะครับก็คือสามสิบหกบาทแหละ สามสิบหกจุดสามห้า สตางค์นะครับก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาทนะครับจุดสี่สิบห้าสตางค์นะครับผมก็ตีผมตีง่ายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะแต่พอมันมี V-Power เข้ามาด้วยแล้วก็บวกกับน้ำมันที่หายไปครึ่งนึงนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับจริงๆมันก็เฉลี่ยใกล้กันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้เนาะถ้าใครขับจากกรุงเทพนะครับอันนี้คือความเร็วผมยืนพื้นประมาณสักผมตีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆมันมีช่วงที่ผมแบบ บิดแบบหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบคือถ้ามันทำความเร็วได้ผมก็บิดบิดตันอยู่นะซึ่งมันก็ไม่ไม่จริงๆก็ไม่ควรนะแต่ว่าบางช่วงผมอยากทำความเร็วแล้วลองดูแล้วมันบิดได้หนึ่งร้อยสี่สิบจริงๆถ้าขับต่ำกว่าร้อยเนี่ยผมว่าประหยัดกว่านี้นะประหยัดกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมมองว่าถ้าเป็นแบบผมนะคือว่างก็บิดเลยอะแบบเราไม่ได้เขาเลยนะสนใจในส่วนของการทำให้ค่าเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยสูงที่สุดนะครับซึ่ง ถ้าขับลักษณะเดียวกันกับผมนะ ยังไงก็ทำใจไว้ได้แน่ๆ พันเจ็ด พันแปด คืออยู่ หรือถ้าคุณขับได้ความเร็วที่ต่ำลงกว่านี้ ผมว่าก็จะประหยัดกว่านี้อีกนะครับ ก็ พันเจ็ด พันแปด ตกเที่ยวแล้วประมาณตีไปสักประมาณ แปดร้อย ครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทอะ แปดร้อยห้าสิบสี่ บาทเนาะ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยว ผมว่าก็โอเคนะครับ สำหรับผม happy นะ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเออ มันแย่อะไร มัน มันกินอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ คือถ้าไปเทียบกับรุ่นอื่น ก็จะบอกว่ารุ่นนั้นกินมากกว่า รุ่นนี้กินน้อยกว่า แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวอะไรเราก็เที่ยวให้มีความสุขดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับผม
เหนื่อยมาก โอเค ตอนนี้ก็อยากถ่ายแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือแค่แบบสามนาทีมั้งเนี่ยที่มันแจ้งไว้ในในในกล้องนะก็เลยอยากถ่ายให้ดูนะครับว่ากลับมาถึงแล้วนะครับผม โอ้ยเป็นทริปที่ยาวนานมากนะครับ รวมๆแล้วทริป A จริงๆผมลืมกดเอ่อทริป B ไปด้วยก็คือมันรวมกันไปเลยนะครับกิโลนะครับไปกลับ เฉลี่ยจะอยู่ที่นะครับกิโลเมตรต่อลิตรอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมบิดประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบนะช่วงทางยาวๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็มีไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยนะครับแช่ไว้สักพักหนึ่ง ก็ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ หมดทริปแล้วนะครับเอ่อกรุงเทพหนองคายแล้วก็ข้ามไปเวียงจันทน์กลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ